ก็คือทำทุกอย่าง
เออ
จะเป็นทุกอย่างจะเป็นนักฟุตบอลจะ
เออ เออ
เทควันโด
ช่างตัดผม
จะอะไร
เออ
นักดับเพลิงแม่อะไรคนก็แซว
เงี้ย เป็นช่างตัดผมนักดับเพลิงจะเป็นวินมอเตอร์ไซ
อืม
ค์จะ เป็น rock star จะเป็นทุกอย่าง
เออ แต่ยุคนี้สามารถให้เด็กค้นหาตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ค่ะค้นหาไปเรื่อยๆ
เออ
อาชีพเปลี่ยนไปวันต่อวัน
คณะพี่เลี้ยงก็คือเสิร์ฟหมดทุก
เสิร์ฟ moment
เออเสิร์ฟหมด
อาชีพให้น้อง
อืม
ใช่ค่ะก็ให้ลองทุกอย่างค่ะ
อ่า
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือเหมาะกับการหมายถึงว่าการเรียนรู้เขาต้องมีในทุกๆวันใช่ไหมแม่เลยให้น้องออกไปเจอโลกกว้างตลอด
ก็จริงๆก็คือทุกวันคือการเรียนรู้อะค่ะก็สำหรับเด็กเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบ
อืม
เหมือน สมองอะนะเซลล์สมองเขาอะไรเงี้ยทุกอย่างคือใส่อะไรไปมันก็จะแบบมันเป็นช่วงที่แบบมันเรียกว่าอะไรมันเป็นการเจริญเติบโตแบบ
ค่ะ อืม อืม
ยิ่งกว่าทวีคูณอะคือตอนนี้ก็คือใส่อะไรไปก็แบบ
อืม
นะเป็นการเรียนรู้หมดอะไรเงี้ย
รับหมด
หลายคนก็ชมว่าน้องเป็นคนที่กลมกล่อมมากเลยค่ะหมายถึงถ้าสมมติว่าออกกำลังกายแมนๆก็ทำได้ถ้าสมมติว่าต้องแต่งตัวแฟชั่นก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานหวานหวาน ทำได้
ค่ะ ก็มีเด็กผู้ชายที่บ้านด้วยสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแม่ก็ไม่ใช่คน
อืม
หวาน
เออ
มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีลูกสาวอะก็ กลัวว่าจะไปทางนู้นเกินก็พยายามจะ ก็
ดึงมา
พยายามดึงใช่ก็พยายามดึงให้แบบเป็นมีความเป็นหญิง
เราเป็นผู้หญิง
เ
ด้วยอะไรเงี้ย
ผู้หญิง แม่
ออ
ใช่
ตอนนี้ที่บอกว่าน้องน้องมีความแบบแมนแมนขึ้นอย่างนี้ค่ะแมนขนาดไหนคะแม่ชม ชอบเล่นฟันดาบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาติดนิสัยพี่เข้ามาหรือว่ายังไงแม่
ก็อาจจะติดนิสัยพี่อะไรเงี้ยบางทีก็อยู่กับเด็กผู้ชายเลยแบบบางทีกิริยาหรือว่าจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม เออ
อาจจะทำอะไรแรงเหมือนเด็กผู้
อ่า
อืม
ชายเพราะว่าเล่นกับพี่อะไรเงี้ยก็มีบ้าง
เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าน้องจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
น้องๆมีแบบพูดถึงโรงเรียนบ่อยมากขึ้นไหม
ก็ชมว่าเขาเหมือนเขาก็รับข้อมูลว่าเนี่ยเดี๋ยวสิงหาเขาจะไปโรงเรียน
อ่
ค่ะ
แต่ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคือเมื่อไหร่
า
เออ
นึกออกไหมคือเขายังไม่ได้มีเซนส์ว่า แบบกี่เดือนมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขายังไม่เข้าใจ
ค่ะ เขาเข้าใจไหมคะว่าจะต้องมีกระเป๋าเพื่อที่จะไปโรงเรียน
เขาเข้าใจว่าต้องมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาของใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาเข้าใจ
อืม เริ่มเริ่มเริ่มเอากระเป๋ามาห้อยหรือยังคะตอนนี้
เออ
ก็มีแบบเหมือนชอบเล่น
เตรียมของหรือยังเตรียมของหรือยังแม่
เออ
ที่บ้านชอบเล่นแบบว่าเล่นแบบไปโรงเรียน
เออ
อ่าเริ่มไปโรงเรียน
อ่าแสดงว่าซ้อม
เล่นไป
แล้ว
แล้ว
โรงเรียนแล้วก็แบบให้แม่มาส่งตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดิน
อืม
เข้าประตูอะไรทุกอย่างไปแล้วก็เดินออกมาก็เลิกเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่มารับ
เออเออ อืม แล้วแม่ชมก็มีเกาะรั้วไหมคะเพื่อให้สมจริง ได้ยินไหมคะ
คิดภาพนั้นหรือ
เออคิดภาพ
ก็
ยังแม่
ยัง
อยู่ที่เดิมไง
เออ
ก็อยู่ที่เดิมเพราะว่าไปแป๊บเดียวแบบนับหนึ่งไปถึง10อะออกมาแล้วเลิก
อ่
อ่าตอบมาแล้ว
เรียนแล้ว
า
เออ
แสดงว่าก็มั่นใจแล้วว่าถ้าไปส่งเกลถึงโรงเรียนจะไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าซ้อมไว้แล้วหลายเดือน
อืม
คิดว่าวันแรกๆอ่ะยังไม่ร้องค่ะแต่
อ่า
อ่า
ว่าต่อไปเนี่ยไม่แน่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือ
อ๋อ
ต่อให้แบบตื่นเต้นที่จะไปแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเด็กพอเขารู้ว่า
ค่ะ
มันต้องไปโรงเรียนทุกวัน
ค่ะ
อีกเป็นปีๆอ่ะแบบไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่อ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเริ่มแบบต้องมาทุกวันเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แม่แม่เตรียมตัวกับความเหงายังไงไว้บ้างคะว่าเดี๋ยวออกงานก็อาจจะไม่มีเพื่อนออกงานแล้วด้วยนะหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออ
คือเพราะว่าถ้าคนเป็นแม่จะเข้าใจว่าวันหนึ่งอะมันเร็วมาก เอาจริงๆอะเหมือนเรายังทำไม่ทันทำอะไรเสร็จเลย
ลูกมาละ
เลิกเรียนละ
<laughs> อ๋อ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องไปรับแล้วอะไรเงี้ยค่ะวัน
ก็แปลว่าไม่ทันได้เหงา
เวลาว่างไม่มีอยู่จริงของแม่
ใช่ใช่คือถ้าคนเป็นแม่ชมว่าจะเข้าใจว่า มัน ชมว่าจนโตจนออกจากบ้านไปเลยหรือว่าแบบไปต่างประเทศอะแยกกันอย่างนั้นจริงๆอะมันถึงรู้สึกว่าความเงียบคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม อืม ถ้าตอนนี้น้องจะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะในการรับงานนะคะแม่ชมเราจะต้องมีการลาโรงเรียนบ่อยๆไหมคะเพราะว่าความฮอตก็พุ่งกระฉูดตลอดเวลา
คือไม่ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะก็ตามสภาพก็เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าจะ พูดง่ายๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะ support น้องไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้วางแผนไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรก็ดูตามสถานการณ์ไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
อืม อืม
แต่หลังๆก็
แล้วใกล้ถึงวันเกิดจะใกล้ถึงวันเกิดน้องแล้วเตรียมอะไรยังไงกันขนาดไหนคะ
ก็ไม่
สำหรับที่บ้าน
ได้ ทำอะไรมากค่ะก็คงทำบุญแล้วก็กินข้าวกันอะไรเงี้ย
อือหือ
ต้อง
อืม
มีงานสำหรับแฟนๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่า
แก๊งเพื่อนๆแม่
ใช่แฟนคลับแฟนมีตอย่างเงี้ยแม่
ที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
เสิร์ฟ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 
ก็ ให้มันเป็นไปตาม
ไว
คันลองของธรรมชาติอะไรเงี้ยถ้ามีธุระไปกับแม่พอดีก็ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้สะดวกก็ไม่ไป
อืม อ๋อ
แม่แจ้งเขาล่วงหน้าไหมว่าที่ใกล้จะวันเกิดเกลแล้วนะอันนี้บอกเขาไหมแม่
ก็บอกเขาแต่ว่าก็อย่างที่บอกเด็กเขาไม่รู้อะว่าวันที่30คือวันไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกวันนี้
อ่าอ่า
วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เก็ต
เออ
แต่แฟนๆในเพจเขาตื่นเต้นกันแล้วว่าเตรียมตัวว่าจะวันเกิดน้องเกลแล้วนะ
อืม เออ
ครับมีโปรเจกต์
อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงเหรอคะมีโปรเจกต์แล้ว
ใช่ใช่
อาจจะเตรียมโปรเจกต์ไปให้น้องแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็ดีแทนใจดีใจแทนน้องไหมคะอาจจะมีแบบโปรเจกต์น้องอยู่หลังตุ๊กตุ๊กทุกๆคันอะไรอย่างเงี้ยมีเป็นศิลปินเลยค่ะอะไรอย่างงี้
อย่างนั้นเหรอมีเหรอ เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวเกอร์
โอเคค่ะ
ก็ จริงๆก็ ผูกพันนะเนาะ
ค่ะ
ก็เราก็รู้จักกันมานานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่า ไม่สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นนะ
อืม
หรือว่า ไม่รู้จะ แนะนำหรือว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
รู้เท่าทุกๆคนซึ่งเราก็ไม่ ได้รู้ในทุกแง่มุมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร
ก็เลย
นึกออกไหมคือไม่รู้ว่าจะต้องคิดก็ติดตาม
ตามข่าว
ไปกับทุกคนอะไรเงี้ย
อืม พอทราบไหมคะว่าพี่ดิวอยู่ในไทยไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ชมไม่
อืมแต่ว่าลึกๆเราก็เป็นห่วงใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆชมก็คืออยากให้ทุกคน happy เนาะ
อืม
อยากให้ทุกคน happy แล้วก็ ก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบ ต้องทุกข์หรือว่าว้าวุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ